สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมมาเปิดมาวันจันทร์นี่ทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรบ้างครับในเมื่อของเอเชียเองมีทั้งบวกแล้วก็ลบสลับกันไปนะครับ
ครับก็ ถ้าดูของบ้านเราอะนะครับผมว่า อาจจะ มีการพักตัว
อืม
ระยะสั้นๆบ้างนะครับจากที่
ครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ ฟื้ <coughs> นตัวขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะครับก็ ตลาดอาจจะยังมีความกังวลอยู่บ้างในเรื่องของตัววิกฤตธนาคาร สหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับแม้ว่าปัญหา Deutsche Bank เนี่ยก็ จะมีการออกมาพูดเรียกความเชื่อมั่นไปแล้วนะครับแต่ว่าตลาดก็ยังกังวลถึงภาวะดอกเบี้ยระดับสูงนะครับมันก็จะนำมาซึ่ง ปัญหาเรื่องทั้งแบบสภาพคล่องของธนาคารที่บางทีแล้ว ดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายอาจจะไม่สัมพันธ์กันในเรื่องของการเกิด inverted yield curve มาอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่าปัญหาเรื่องการผิดนัดชำระหนี้ซึ่งก็ ส่งผลต่อไอตัว CDS นะครับที่เป็นตราสารอนุพันธ์ที่ ราคามันปรับสูงขึ้นก็สะท้อนถึงความกังวลความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้ที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังต้องตามต่อ เพราะนั้นก็เลยมองตลาดที่ขึ้นมาเยอะ ก็อาจจะ ใกล้ 1,600 ด้วยนะครับที่เป็น
อืมครับ
ระดับ ที่เป็นแนวรับเดิมหลุดลงมาตอนนี้ก็จากแนวรับก็จะเป็นแบบแนวต้านเนี่ยผมก็เลยมองว่า upside ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะจำกัดก่อนแถวประมาณ 1,600 ถึง 1,610 จุดนะครับ แล้วก็พักตัวแต่จะถามว่า มีโอกาสแบบไปทำ low ใหม่ไหมนะครับที่แบบทำไว้แถว 1520 เนี่ยถ้าสถานการณ์ไม่ลุกลามไปที่แบบแบงก์ขนาดใหญ่นะครับหรือว่า หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เหมือนออกมาให้ความช่วยเหลืออย่างทันทีเนี่ยก็ดูแล้วโอกาสที่ SET จะเป็น bottom ไปแล้วที่ 1520 เนี่ยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการ พักตัวเนี่ยก็จะมองเป็นการพักสลับเพื่อแบบปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็ใช้โอกาสในการ ซื้อนะครับอาจจะรอการอ่อนตัวมาสักหน่อยนะครับก็จะมีแถวแนวรับเนี่ยโซนสักประมาณ1560 1570นะครับเป็น กรอบล่างที่มองสำหรับการพักตัวแล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เชื่อว่าถ้าภาพรวม ทั้งเดือนหน้าเมษายนนะครับก็จะมีเรื่องของการเลือกตั้งด้วยหรือทั้งไตรมาส 2เนี่ย ก็คาดว่าดัชนีเนี่ยมีโอกาสจะ ไปเหนือ 1,600 ได้หรือว่าถัดไปก็คือบริเวณ แถวกรอบบนเดิมที่ประมาณ 1,700 จุดเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะรอจังหวะอ่อนตัวเป็นโอกาสในการ ซื้อสะสมนะครับพักตัวแต่ว่าจะเป็นพักเพื่อไปต่อครับผม
ครับผมครับหุ้นกลุ่มที่ INNOVESTX แนะนำในวันนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นรายตัวด้วยนะครับตอนนี้มีตัวไหนบ้างครับที่พอที่จะซื้อได้แล้วแบบอุ่นใจหน่อยครับผม
ครับ ครับ อย่างถ้าเป็นตัวที่มอง มีประเด็นด้วยเนี่ยนะครับก็แนะนำเป็น AOT
อืมครับ
เรื่องแรกก่อนเรื่องผลการดำเนินงานนะครับก็ไตรมาส 2ที่งวดเดือนมกราถึง มีนาคมเนี่ยก็เติบโตทั้ง Q on Q Year on Year แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นในไตรมาส 3ของเขานะครับที่ตรงกับ
ครับ
เดือนเมษาถึงมิถุนายนเพราะว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการเช่าพื้นที่นะครับก็จะหมดอายุในสิ้นปีนี้ละแล้วก็ จะสามารถเริ่มเก็บ minimum guarantee ได้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะช่วยด้านอัตรากำไรที่ดีพอสมควรบวกกับ traffic ที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาก็ ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะไปหาประมาณแถว high เดิมได้ โซนประมาณ 75-76 บาท กรอบล่างนะครับก็ดูสักประมาณ71บาทนะครับเป็นใช้เป็นจุดในการเข้าซื้อได้นะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นในกลุ่ม commerce นะครับแนะนำตัวแมคโครก็ความโดดเด่นภาพการเติบโตของผลการดำเนินงานในปีนี้นะครับเรามองโตโดดเด่นสุดเลย อันนี้ยอดขายก็เติบโตดีนะครับตัวต้นทุนส่วนหนึ่งก็ได้ประโยชน์จากค่าไฟนะครับงวดของเดือนพฤษภาสิงหาเนี่ยนะครับที่ ปรับลงด้วยนะครับสำหรับเอกชนเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วยหนุนตัวอัตรากำไรที่ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของ ที่เคยกดดันผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็น่าจะรีไฟแนนซ์เสร็จแล้วก็ ต้นทุนดอกเบี้ยลดลงในครึ่งปีหลังนะครับเป็นปัจจัยหนุนทั้ง3ประเด็นราคาเนี่ยก็มีด้านล่างสักประมาณ38บาทนะครับใช้เป็นจุดในการเข้าซื้อได้แล้วก็กรอบบนเนี่ย มีโซนสักประมาณ42บาทแล้วก็ถัดไปแถวไฮเดิมนะครับบริเวณ44บาทครับก็ลองดู2ตัวแล้วกัน AOT แล้วก็ในส่วนของตัว แมคโคร ครับ
อืมครับผมครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณเอกภาวินนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ